ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว cryptomoon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ บาทนะครับแต่ไม่สามารถข้ามในส่วนของเส้นสีขาวขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคานะครับปรับตัวลงมานะครับต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาจุดแนวรับนะครับที่เราได้อัปเดตตีเส้นไว้นะครับสำหรับแนวรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันต่อเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับแนวรับจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับแนวรับจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทนะครับแนวรับจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ บาทนะครับแนวรับจุดที่ห้านะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สำหรับแนวโน้มของกราฟนะครับก็จากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับปัจจุบันนะครับราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็จะมีแนวโน้มปรับตัวทำเทรนขึ้นไปใหม่ได้หรือเปล่านะครับจุดนี้เราก็ต้องมาอัปเดตติดตามมาต่อไปนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบจุดเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับ ครับในส่วนของจุดการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับที่แนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับในส่วนการทำเทรนการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเทรนขาขึ้นก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาอย่างจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับจากนั้นนะครับถึงจะมีแนวโน้มทำเทรนขึ้นไปยังแนวต้านจุดต่อไปนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็ขอให้กราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวข้ามในส่วนของเส้นสีน้ำเงินจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดเก้า บาทนะครับประมาณนี้นะครับประมาณเส้นนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดกราฟนะครับข้ามขึ้นมายังเส้นสีน้ำเงินจุดนี้ขึ้นมาได้นะครับในส่วนของการทำเทรนของกราฟนะครับก็จะมีแนวโน้มนะครับปรับตัววิ่งตามเส้นในส่วนของแนวต้านขึ้นไปได้นะครับก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับสำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมายังจุดแนวรับอีกครั้งนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับและจุดต่อไปก็จะเป็นในส่วนของราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของราคาจุดแนวรับทั้งสองจุดนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับและ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับในส่วนของจุดแนวรับการวิ่งของกราฟนะครับที่กราฟจะปรับตัวลงมานะครับก็ถ้าเกิดในส่วนนี้นะครับกราฟสามารถทะลุในส่วนของราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับซึ่งเป็นจุดแนวรับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟลงมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันในส่วนของชุมชนนะครับก็ขอให้กราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวข้ามในส่วนของเส้นสีน้ำเงินที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดเก้า บาทขึ้นไปได้นะครับและมีแนวโน้มปรับตัวไปยังแนวต้านต่อไปนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ในส่วนของ แกปของราคานะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็ยืนเหนือนะราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทขึ้นไปได้นะครับก็จะเห็นได้ว่าแกปของราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็แกปราคาต่อไปนะครับก็อาจจะขึ้นไปอยู่ณแนวต้านนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับว่าราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับจะมีแนวโน้มไปยังทิศทางไหนนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทั้ง pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็มาอัปเดตแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้มีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีอัปเดตทั้งสองจุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาแนวต้านที่ราคา ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับที่กราฟจะปรับตัวขึ้นไปนะครับและแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับที่กราฟจะทะลุลงมาได้หรือเปล่านะครับจุดนี้ก็มาติดตามกันนะครับก็สำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับครับก็สำหรับท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Cryptomoon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขออวยพรนะครับให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ